เมื่อนี้นี่ากับซีมาพี่น้องมาเบิ่งมูพี่น้องนี่ก็ออกมาเบิ่งมูเนาะเพราะว่ามาเฮามานอนเพื่อนในยาได้สามคืนแล้วพี่น้องมื่อแรงนี่ก็สีเมื่าอะไรนี่ก็เลยสีออกมาเบิ่งมูนพี่น้องมมันเห็นอันนี้เดี๋ยวนี้ซีาถ่าไทยพี่น้องเบิ่งเนาะนี่ไลยออกมาเพราะว่าเอาปลายปน้ำแล้วก็เดยออกมาเกลือมูนโพเพิ่นเนาะมีแต่โพเพิ่นเนาะเกลือกับแม่เพิ่นแล้วก็เขาก็เลยเอาลูกอยู่เพื่อนเลยนะพี่น้อง แล้งนี่ก็เมื่อยน้องขี้อหอดยายแหล่และไรเนาะมาตั้งสามมืออย่างเงยโหแล้ประมาณนอ้องป้ายเป็นใหญ่เน,นี่ยนี่แกขี้ได้มามาเบิ่งมูทางพี่น้องพี่น้องเพราะว่าดูทางขี้ใส่ให้นอ้องป้ายเป็นยู่น่าเมลแหล่เนาะมีสีเทียวมาเตืยวมูอยู่สิเนาะงมาสีาขาวให้มันเต็มคออกน้องพี่น้องมือันนี้ยมือแมพันนะ่ะสีาขาวให้มันเต็มบึด้ดบิดสีห้คอมีแมพันแมพัน แมวพันธุน er er ี้ของแม่พันธุ์นี้โฮกของของนี่คุณสองขอเนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้หากเอาเขาอะไรเดสองโตสองแม่นะพี่น้องหย่างอีกแม่หนึ่งนาะแม่หย่างคนเดียวเสียมาเขาขี้น้องแล้วก็มูทึกมูหนึ่งเนาะเน้นนิดสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะน้อพี่น้องเนยนนิดสิมาทานพี่น้องเบิ่งเนาะโอ้ยนี่ก็ต้องตื่นพี่น้องอันนี้เนาะพี่น้องมู หน่อยมันเหลือกขจ้าวเลือกนาะเพราะว่าขายมูหน่อยสุดก่อนนี่ขาจาเอาบริเนาะมันมัใหญ่เนาะเหลือกสองตัวนะพี่น้องแล้วก็ขอมีสิเป็นที่ได้ประมาณหาเดือนปลายอะไรเนาะพี่น้องสีเอาเขาวเห็ดเม่พันนะพี่น้องเอาเขาวเห็ดเม่พันเพราะว่ามูอยู่ขอกุ้มมันยังบริเต็มเนาะ แม่ยาพฤษีเอาข่าวหายเห็ดแม่พันให้ยนอกป้ายนั่นหนึ่งเอาข่าวฮะเดี๋ยวนี้จะพาไปเบิกนอกว่ามีจักแม่และคงมูของนอกป้ายเนาะอันนี้ก็จะเป็นมูคุณของเพื่อนนาะหาโตเป็นมูคุณเพื่อนหาโตก็จ็บจักเดือนเนาะจักจักเดือนเลยเนาะใหญ่เติบเลยเนาะเดี๋ยวพฤษพาไปเบิกข้อวกลุมนี่บว้ยพพาเขาไปเบิกนอกแม่พันทางหน้าก็วา ผ่านไข่ขอกนี่เนาะเกาใส่กระเจีไว้เนาะมีแต่ยามมือแรงเผลนจไม่ออกมาเกลือเนาะขอกนี่สิเป็นขอกหงาลอยเนาะเดี๋ยวนู่ว่าข้าวา่ะนะกินแค่เนาะอันนี้ก็มูคุนเมูคุนหงาลอยนาะเนี่ย นี่น้องโคกมูของน้องปายอยู่พี่น้องของพ่อเห่วให้ยไปพี่น้องที่ยาป่นเห็นให้เน้องนี่แม่นี่ก็ร่างสิได้นะพี่น้องแต่ว่าโบหุ่งว่ามื่อใดคือของโตบักใหญ่เลยส่วงนี้บบได้คอยคุณนะพี่น้องเพราะว่า ขายมูหน่อยเนาะมูหน่อยเป็นราคาแล้วก็ขายมูน้อยหลักะมันไก่แอ้าหางแอ้าหน้าเนาะเขาก็เลยขายมูน้อยนี่แน่ตัวนี้เนาะมันมามันไก่สีออกเลยเนาะประมาณส่วนไก่สีดำหน้านี่พี่น้องคือสีแดงออกนี่แม่บักใหญ่เนาะตัวนี้เดี๋ยวบัดมันออกมาถามมันรุนเนาะว่าสีใดจะโตแล้วก็จะมีมูมูเธอตัวหนึ่งเนาะ มูเทอร์กับ il บักใหญ่แล้วก็มีนิ่แม voilà ่หนึ่งเนาะแล้วก็อขาวสองแม่เนาะพี่น้องยังอยู่สามแม่เนาะเพราะว่าคอกมันยังอยู่สามอันนี้เป็นสามแม่เนาะพี่น้องหอกมูคุนนี่มีสองตัวยังอีกสามแม่กะเอามาใส่อีกแม่หนึ่งก็ยังสองเนาะเพราะว่าตัวอยู่ในถิงนั่นเนาะเพร่เทศมาใส่ให้มันเป็นสามแม่ ไงเนาะมอมูเทอกนี่ยตัวย่นี่น้องนี่ตัวนี้จะเพิงไปได้สีด้เนาะแม่ใหญ่เพ่นเห็นใหม่นม่แม่เมย ตอนนี้นพี่น้องนี่กลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะฝนตุกน้อพี่น้องมาก็ได้สบายดีไปลูกเไปน้องไปดีใจน้องได้มาเพื่อนน้องหลังจากที่ไปนอนนอนอยู่เฮือนเม่ยสามมื่นเนาะเขาก็คิดฮอดก็ยิ่งเละเขาก็เลยพาโนูุมาเนาะอโผล่เผื่อมาทานมาเนาะพี่น้องเพราะว่าไท้ายทุกหน้ามาเทเล่ยินดีทีมาเลือกเพ็ดปวกเนาะไปขายนพี่น้องเมย์ฉันได้มาแต่หน้าเนาะแต่ว่าเผื่อนี่ยังไปหาอีกเนาะเผื่อนี้มาทานมาซะยินีีทีมาเลือกเอามันเปื้อนนะน้องพี่น้องเคน คนตควางได้นีนกแล้วกรไดมาใหม่ๆไลฮะพี่น้องพื้นบอกดีใจบ่ไเลมาเนะดีใจบ่สวัสดีพี่น้องมอนี้หฮาก็ะิมาแกงเดเน้อพี่น้องพี่น้องเทดปู่ก็ไดน้ะพี่น้องเ็ดปว่นี้ไดไลยเตะน้องพูดตรงอยู่ไว้อยู่ทางนอกเนาะบ่ได้เอามายพี่น้องหมือนนี่สิมาพี่น้องเนมือนน้อิเป็นเห็เละงก็นพี่น้องเฮาสิแกงเดละงงกนเงกินงามบนี้พี่น้อง เช็บป่วงออกลายหนูถักบริไปหาพี่แต๋แม่์พึ่งไปหาเนาะเอาเอาหนุบปลายน้อพี่น้องเมย์แเรากินเบื่อเลยพี่น้องพี่เราโง่ไปเฮายังบริกินแกงค่ะสมาแกงกินเบื่อเลยบ่แม่เอาเฮ็ดไงว่าไท,ไท <th> ้เ <without> บิดเดเฮ็ดเฮ็ดโกะ เฮ็ดน้ำหมาเฮ็ดก่อกเฮ็ดกอกับหอบ็ยิงลำลังนื้อหมาอะก็นี่พี่น้องผูเผ็ดมาพี่น้องมึงนี่เฮ็ดผูกเนาะตัวนี้ได้อีมือเส้านี่บ่บ่อเลยหวังขำเลยไม่คือวังคำอันี่เนาะจุงกว่านี่บ่จะได้นะสามนี้จุ้มสามนี้มันก็ุูผูแล้วเนาะพี่น้องจนแรงเลยมีแต่ดอกพุ่็งามนี่พี่น้องเป็นจะเก็บวังขำนี่เนาะตอนพ่นตุกนี่พี่น้องเลยค่ะ นั่นก็เปียกดิที่เปียกนี่ประมาณโลโลปลายมี้วสาวนี่ก็ได้บ่ะมาณนี้สองโลเน่ยสิมาอ Teraz, e ันนี <c oughs> <ok> ้แจ้งแค่ละงูพี่น้องพี่น้องเฮ็ดเพาะเฮ็ดอยังก็มีผมตั้งหลายีกงามออกแล้วพเจ้าเฮ็ดเพาะพเจ้าเฮ็ดละงูเฮ็ดออกร้ายพี่น้องเลยอันนี้เฮ็ดเพิงเฮ็ดออกร้ายอะไรก็ถือนี่ได้ป่ะนี่ต่จาก่อนรูสองห้าสิบออกสามร้อย ลกโลกตัวได้มั้220 200โลอ่าคนใหม่เลเนาะไปติดอยู่บ่ถ้าว่าพายุอวันที่7 5วันที่เด้่ะมีม่อได้แม่กะเฮายาวแลบ่บ่ยังุยซพอแล้วก็บอก้ตายเออดําภดเลย อันนั้นเพื่อเบื่อนะเข่าก็ทั่วงเลยที่เรือร่วงสิเอ็ดต่อมาว่าโล่ันเยี่นเหี่ยรสิบาทหาอเดตอาคสันก็ลงเลยอัประจักษ์สิเอ็ดตอนใดแต่ามผนเครบก็่ได้หรอเ่าคะตไ้ามเลยปะว่าร่งเลยล่งแล้วใคาบอกผูมันอย่ากสิขึ้น หือชิหนึ่งบอกินแกงอันหนึ่งกับนึ้อเลยมันจะงายเนาะหนึ่งะแซ่บเพื่อการเห็นละง่หนึ่งอ่ะเนาะแตเนาะมาได้เลยเสนา่อนแทคโคว่าจะไปหาแท่โควานี่แเทคโคันจะมียังไงผัใหม่ปลาใหม่ดงบุ๊เกมเห็ดปัวกับที่เนาะจืดเห็ด nhau nhau. nho uhm là... thì nhưng mà có định họ bom kh Noel xinh không là lời người Linh khó, à hơn... khó anh <hitations> <h stove noise> บวามเหเงามน้องว่ให้เห <ti> ็ดบ่เมะออกไปเข้าไปหวานเขาก็ออกไปจะเศ้าข้าวใ่สดให้สีดำใไปย้อเราก็สีดำเลยจังอีกใส่บาทอีกทรงถือเราก็ดำใส่บาทอีกทรงถือเหรอเพาะจะเงี้ยคอนียเงี้ยใส่บาทอีกทรงถือเหรอคอยี้ใส่บาดอีกทรงอ กเลสีนี้ยสีดงกไปปุ๋ยกะเียใส่ปุ๋ยใส่อะไรเด็กคงขระจาก่อนให้เจ้าเขาจระล้ำก้อนล้ำลังด้าวดล้ำลังเจ้าดำซะเมื่จังะจ้ามาดำสวย ตลเก็บไปแล้วนาะจะมาเนาะอืตุ๊กนั่นน,น่ท,นะที่สับปรดไปทายน่าบอกสิเลยไปไกเอาคข้โอ้โปไปทายบอจ้ะไปทายลงกันี่นะบราไม่นี่เข้ามาไมไม่ทย งามอลิบินอย้ยนี่นี่นี่แก้งแต่ดอกจุมจ่มๆแบบนี้นี่เนาะทั้งไทย,ยนี่แพงแน่เนาะรูดอะไรเนาะอ่านะนี่เนาะพี่น้องเนาะสีมัมนหลากหน้นาเนี่ยไปรู้อีกองมาอะไรได้ไหมไปเจอมันนิยุบปอ เอาอีโน้ยได้คือว่าอะไรอยู่ห้ากระลักฮิตนี่เนี่แพ้ยัปแพ้เด้อคนตกเล้วพี่น้องหลังคนหังนหลังเฮ็ดก่นางแขกคนเลยเด้หินอ่ากินพอฮหิตย่ามนันก็มีหินแล้วมาตากคนเด้อมันโจกนกว่าง่านี่ไงะเ่นยหนี้ันอยง่ภายในน่องเอานีใ่นีดินคิดารขนาดเลยละก็คือใส่ละ ใส่เต้าเลยฝนตกเฮ็ดฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกทามาหลดขี้ดินขี้ดินหเฮ็ดรวมในนี้เฮ็ดละโง่เฮ็ดเถิงเฮ็ดปวกเฮ็ดเครื่องอีกพี่น้องสลับผัดเฮ็ดเฮ็ดพค้เฮ็ดเถิงกินแต่เฮ็ดเนาะพี่เมย์ละางที ขึ้นแกงเห็ดละโง่ขึ้น่าแกงวะขึ้นงาแแกงละโง่แมงให้เถวาันนี้กีนอยู่บ่เายถวใซ้ถเ่าเรา,าบริมามีทางการมันจะมีแม่ไหมเกาอีอยซ้ามันหายไหม